เคล็ดลับของการตั้งจิตอธิษฐานจริงๆแล้วนะคะการตั้งจิตอธิษฐานนะคะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเป็นการบอกนะคะว่าเรามีความปรารถนาเรามีความต้องการอะไรนะคะซึ่งถ้าพูดถึงการตั้งจิตอธิษฐานนะคะจิตค่ะหรือความรู้สึกของเราวันนี้เราตั้งจิตอธิษฐานนะคะจิตของเราจะต้องเป็นจิตที่อิ่มเอิบจิตประมาณว่าใจชุ่มๆใจเย็นๆแบบนั้นแหละค่ะจิตของเราจะมีกำลังหรือที่เขาเรียกว่า vibration นั่นแหละค่ะจิตของเราถ้าเรารู้สึกดีรู้สึกใจชุ่มรู้สึกใจเบาสบายแบบนั้นนะคะคือความรู้สึกของจิตที่มีกำลังเราจะตั้งจิตอธิษฐานขอสิ่งที่เราต้องการหรือสิ่งที่เราปรารถนาได้เร็วมากนะคะซึ่งพินก็จะมีความลับนะคะของวิธีการตั้งจิตอธิษฐานส่งไปพร้อมกับกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขนี้นะคะด้วยการเป็นผู้ให้ก่อนแล้วค่อยรับเมื่อจิตของเราเป็นผู้ให้ก่อนจิตของเราเขาจะรู้สึกมีพลังนะคะไม่ใช่ว่าเป็นผู้รับอย่างเดียวนะคะนั่นเป็นที่มาของหลายคนที่รู้ความลับศาสตร์ในเรื่องของการเงินนะคะก็ใช้เคล็ดลับในเรื่องของการตั้งจิตอธิษฐานวันนี้เราอยากให้มีโชคลาภเข้ามาเยอะขึ้นอยากขายของดีขึ้นอยากมีโอกาสช่องทางในเรื่องของการงานเข้ามาเยอะขึ้นนะคะใช้เคล็ดลับของการตั้งจิตอธิษฐานได้เลยนะคะเป็นความลับที่หลายคนรู้ความลับศาสตร์ในเรื่องของการเงินนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจกระเป๋าสตางค์ใบสีน้ำเงินใบนี้นะคะด้านในจะมีให้ครบเลยนะคะเงินโชคลาภณเมตตานะคะใบนี้นะคะพินแนะนำสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์และวันเสาร์นะคะแนะนำเป็นกระเป๋าสตางค์ใบสีน้ำเงินใส่คล้องถอดเก็บได้ด้วย นะคะ